ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมที่มีชื่อว่าศึกสามก๊กจอมราชันมังกร แต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูว่าตัวเกม มันมีรูปแบบการเล่นอะไรประมาณไหนเดี๋ยวผมขอมาทำการโปรโมทแคมเปญที่ทางตัวเกมเนี่ยได้ออกร่วมกับบริษัทในเครือเถ้าแก่น้อยสักหน่อยละกัน เกมศึกสามก๊กจอมราชันมังกรเนี่ยก็ได้มีการออกแคมเปญร่วมกับบริษัทในเครือเถ้าแก่น้อยเอาใจบรรดาสาวกเกมกันสุดๆเลยนะ เมื่ออิ่มอร่อยกับสินค้าในเครือเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็จะรับฟรีไอเทมโค้ดสุดพิเศษ สินค้าที่ร่วมรายการเนี่ยก็จะได้แก่ Bomber Dog สั่งเมนูใดก็ได้ที่หน้าร้านค้าครบ 139 บาทต่อใบเสร็จ หรือจะสั่งผ่านช่องทาง Delivery ครบ 359 บาทต่อใบเสร็จก็จะได้รับโค้ดมา นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเถ้าแก่น้อยแลนด์เมื่อซื้อสินค้าที่ร้านหรือว่าช่องทางออนไลน์ครบ 499 บาทต่อใบเสร็จเนี่ยก็จะได้รับโค้ดมา และรายการสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฮโนยาเคอรี่นั่นเองนะครับ เมื่อเราเนี่ยสั่งอาหารครบ 559 บาทต่อใบเสร็จ เฉพาะรับประทานอาหารที่ร้านเท่านั้นนะ เราก็จะได้รับไอเทมโค้ดมาสำหรับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม พศ 2566 หรือถ้าใครต้องการที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ดูได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ลิงก์ใต้ description ได้เหมือนกันนะรวมถึงลิงก์ดาวน์โหลดเกมที่ผมจะทิ้งเอาไว้ให้ด้วยนั่นเองนะครับ เอาล่ะทีนี้เราก็เข้ามาดูแนวเกมกันบ้างดีกว่าว่าเกมศึกสามก๊กจอมราชันเนี่ยมันเป็นเกมประมาณไหนนะ ก็กดเข้าเกมไปเลยนะครับ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าแรกของเกมนั่นเองนะครับ เป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมเลยนะ ก็จะมีการโชว์ตัวละครที่เราจัดทีมเอาไว้อยู่ตอนนี้นะ ก็จะมีเต็กงวงนะครับผม ปีศาจแมวจำแลงไทซูจู้นะครับ แล้วก็โจโฉนะ ส่วนตัวละครตัวสุดท้ายที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะชื่อว่านายองเอ้ยไม่ใช่สิ นายองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครในทีมผมตอนนี้นะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องการจัดทีมอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูระบบการต่อสู้กันก่อนเลยกันว่ามันเป็นประมาณไหนนะสำหรับในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเน้นการเล่นแบบเก็บดาวไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็พยายามเก็บดาวให้ครบนะ เพราะว่าเวลาจบด่านเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลมาก็เดี๋ยวเราเข้าไปทำการต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนไอเทมที่จะมีโอกาสในการ drop นะ และก็จะมีศัตรูโชว์ให้เราด้วยนะครับผมว่าแต่ละศัตรูเนี่ยมันมีความสามารถอะไรแล้วก็เป็นธาตุอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ดูได้ที่มุมนี้เลยนะครับผมสำหรับธาตุนะ ก็เรามาทำการเริ่มเล่นกันเลยแล้วกัน แนวทางการเล่นของตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นแนว turn-based นะครับผมแต่เวลาที่เราเล่นในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยบางทีมันก็จะมี cutscene นะครับขึ้นมาให้เราดูนะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าชื่นชมทางเกมนะครับเพราะว่า cutscene มีมาค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะ บทพูดถ้าใครจะดูใครจะอ่านก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมขอทำการ skip ไปก่อนเลยแล้วกัน ส่วนการต่อสู้เนี่ยเราจะสามารถทำการปล่อย auto ก็ได้นะครับผมก็จะขอทำการปล่อย auto แล้วกันนะ ถ้าเราไม่ปล่อย auto เราก็จะสามารถทำการคลิกเลือกตัวละครที่จะออก skill ได้ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยตัวละครในทีมผมไม่สามารถทำการใช้ skill ได้เลยนะครับ เพราะโดนบล็อกนะ เพราะน่าจะเป็น skill ของฝั่งศัตรูนะครับ ก็เลยบล็อกไม่ให้ผมใช้ skill ได้ แต่ถ้าด่านนี้ผมใช้ skill ให้ดูไม่ได้เดี๋ยวเราคอยไปดูในด่านหน้าดีกว่านะครับ เพราะ skill ของเกมนี้แต่ละตัวเนี่ยเรียกว่าทำมาได้อลังการพอสมควรนะ แต่ไม่รู้ว่าทีมผมจะผ่านไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่สามารถทำการออก skill ได้ แต่การโจมตีปกติก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับสำหรับแต่ละตัวละครนะ เพราะผมก็ปั้นเวลมันมาใช้ได้เลยแหละ แต่ตรงนี้โดนซอมบี้แทงติด debuff ด้วยนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า และก็เรียบร้อยนะครับ โจมตีสุดท้ายติด critical น่าจะผ่านแล้วใช่ไหมสำหรับด่านนี้ ผ่านแล้วนะครับผมไม่มีเฟกที่ 3 นะครับ งั้นเราก็ขอ skip แล้วกันนะ ระบบการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแนว turn-based แต่ถ้าใครไม่ต้องการที่จะกดเอ็นให้ยุ่งยากก็สามารถทำการปล่อย auto ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด่านต่อไปกันบ้างนะครับ สัปดาห์นี้ผมไม่โดนบล็อกพลังงานแล้วนะ เราก็จะเห็น skill ulti ของแต่ละตัวละครนะครับผมเป็นไงอลังการไหม เดี๋ยวต่อไปผมใช้ดู ulti ของตัวละครตัวนี้ดีกว่านะครับ จะเป็นตัวละคร 5 ดาวตัวเดียวใน ID ที่ผมสุ่มมาได้นะ skill ulti ก็ต้องบอกเลยว่าอลังการมากๆ ดูครับผม ฟันดาบไปฟันดาบมาแล้วก็ทุ่มลงมานั่นเองนะครับ เรียกว่าอลังการจริงๆ แล้วก็จะมี skill อีกหนึ่ง skill ก็คือการ buff โล่ให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวผมขอทำการปล่อย auto ไปเลยแล้วกัน การต่อสู้ในช่วงด่านหลังๆเหมือนว่าจะมี 2 phase ขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ ในด่านแรกๆก็ phase เดียวก็จบแล้วนะ เดี๋ยวจบการต่อสู้นี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูวิธีการอัปเกรดตัวละครการจัดทีมอะไรแบบนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เหมือนว่าผมยังไม่ผ่านด่านนะ มอนยังไม่ยอมแพ้นะครับ แล้วเมื่อกี้ตัวละครอะไรแลคคูนหรือเปล่ามาตบหน้าตัวละครผมนะเรียกว่า ulti น่ารักมากๆสำหรับตัวละครฝั่งตรงข้าม ทุบมาตายหรือเปล่า damage 2,000 น่าจะหายเลยนะ เรียบร้อยนะครับ จบด่านไปได้ 3 ดาวเต็มแน่นอนเพราะตัวละครที่ผมไม่มีใครตายเลย ต่อไปก็จะเป็นวิธีการจัดทีมการอัปเกรดตัวละครนะ ก็จะรวมอยู่ในเมนูเดียวกันเลยนั่นเองนะครับ ตรงที่ฮีโร่ตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ Hero Management ได้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะ การจัดทีมเนี่ยเราจะสามารถเซตทีม auto ไว้ได้ทั้งหมด 4 ทีมนั่นเองนะครับ จะมีทีม 1 ทีม 2 ทีม 3 ทีม 4 ในกรณีที่เราไว้ลงเล่นแต่ละโหมดนั่นเองนะ ตรงการจัดทีมเราสามารถสลับตำแหน่งการยืนได้ด้วยนะครับ โดยการคลิกไปสลับได้ตามปกติง่าย ๆ แบบนี้เลยนั่นเองนะ ส่วนวิธีการอัปเกรดตัวละครก็ให้คลิกไปที่ตัวละครแล้วก็กดที่รูปแว่นขยายตรงนี้เราก็จะสามารถทำการ level up enchant แล้วก็ evo ได้นั่นเองนะครับ และก็จะมีการใส่เกียร์ด้วยนั่นเองนะ การใส่เกียร์เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มค่า status ให้ตัวละครเรานะครับผม อย่างเช่นไอโล่อันนี้นะครับ ก็จะเพิ่ม def มาทั้งหมด 110 หน่วยนั่นเองนะ skill ตรงนี้ก็สามารถมาทำการอัปเกรดได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะมีแต้ม skill นะ ก็สามารถกดทำการบวกได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้แต้ม skill ผมหมดแล้ว ในส่วนของการ enchant เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถของตัวละครนะครับ ถ้าเราทำการ enchant บวก 1 ได้ขึ้นไปนะ อย่างตรงนี้นะครับ ถ้าบวก1เนี่ยความสามารถก็จะเพิ่มขึ้น 8%ก็กด enchant ก็จะใช้เหรียญทองด้วยนั่นเองนะ ตัวเกมก็จะมีการเตือนนะครับ ถ้าเรา enchant ไปแล้วเนี่ยไอ อุปกรณ์ของเราก็จะหายไปนั่นเองนะครับการ enchant ก็จะเป็นการเพิ่ม status พื้นฐานของตัวละครนั่นเองนะอันตรงนี้ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนั่นแหละครับส่วนเลเวลนะครับการอัพเลเวลของเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้ตัวละครนะครับผมที่เราไม่ได้เล่นนะจะเป็นตัวละคร1ดาว2ดาวหรือว่า3ดาว4ดาว5ดาวก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะในการเอามาเป็นเศษอะไหล่ให้ตัวละครหลักของเรากินเพื่อทำการเพิ่มเลเวลนั่นเองนะครับตรงนี้ถ้าเราต้องการที่จะใช้ตัวละครตัวไหนในการอัพก็ควรจะดูดีๆด้วยนะครับเผลอๆเป็นตัวละครสำคัญแล้วเราเผลอไปอัพไปก็จะหายไปเลยนะอันนี้ก็แนะนำว่าให้ดูกันด้วยแล้วกันในตอนอัพเลเวลก็ระวังระวังกันหน่อยแล้วกันนะส่วนหน้าการ summon หาตัวละครแน่นอนนะครับถ้าใครมาเล่นเกมนี้ก็น่าจะมองหาตัวละครลิปโป้นั่นเองนะหน้าการ summon ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมีให้เลือกหลายตู้มากๆเลยนั่นเองนะตอนนี้ก็จะมีอยู่3ตู้หลักๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี rare item gear ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการหาอุปกรณ์ให้ตัวละครของเราแข็งแกร่งขึ้นแต่ในที่นี้ผมจะไม่ทำการ summon ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะผมไม่มีตั๋วในการสุ่มนั่นเองนะเอาไปสุ่มเล่นหมดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นระบบในการสร้างเมืองตรงนี้เราสามารถมาทำการสร้างสิ่งก่อสร้างได้นั่นเองนะครับพอเราทำการสร้างสิ่งก่อสร้างก็จะได้รับผลผลิตกลับมานะก็จะมีบอกว่าแต่ละชั่วโมงเราจะได้รับมาเท่าไหร่นั่นเองนะและเราก็สามารถไปทำการ loot หรือว่าไปทำการโจมตีเมืองอื่นเพื่อเอาทรัพยากรหรือว่า loot ทรัพยากรของเขาเนี่ยมาเป็นของเราได้โดยการกดปุ่ม loot นะสามารถกดเข้าไป battle ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ start loot มันก็จะเข้าสู่การต่อสู้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ สำหรับการต่อสู้ผมคิดว่าน่าจะจบไวนะเพราะฝั่งตรงข้ามเขาตั้งตัวละคร defense มาเพียงแค่ตัวเดียวเพราะงั้นทรัพยากรของเจ้าเนี่ยผมก็ขอแล้วกันนะได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็น loot ที่เราได้มานั่นเองนะก็สำหรับเกมศึกสามก๊กจอมราชันมังกรก็จะเป็นประมาณนี้เลยกันนะครับถ้าใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้แล้วอยากลองโหลดเล่นเกมนี้เนี่ยผมก็จะทำการทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเกมเอาไว้ให้ที่ใต้ description นั่นเองนะครับผมก็สามารถไปทำการดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะตัวเกมสามารถเล่นได้ผ่าน Android แล้วก็ iOS นะครับหรือพูดง่ายๆเนี่ยเปิดให้โหลดทั้ง2แพลตฟอร์มแล้วนั่นเองนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ